สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนปทีวีแคสเกมที่อยู่ผมคุณแน็กนะฮะโอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างเว็บจาก Google เดี๋ยวเรากด Google Browser ก่อนนะ Google เหยียดช้าจุงเบอร์โอเค มาแล้วเว็บอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ Google อ๋อเอามาแล้วเมื่อกี้ Google Google มาดิมาดิ Google เนี่ย Google ซิมซิปอ่ะซิปเดี๋ยวให้เรียกซิปซิปไม่ต้องมีคลิปสอนสร้างเรามาสอนปรับผมเองนะคุณเข้าไปที่ Google อย่างนี้เลยนะฮะเข้าไปเร็วๆโอเคก็จะเห็นว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยสร้างมันจะได้มีตรงนี้นี่ผมมาสร้างเยอะแล้วนะเนี่ยมันสามารถมาเยี่ยมชมได้สองอันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวอันนี้สร้างเล่นเห็นว่านี่เว็บจริงผมนะสามารถไปเข้าเยี่ยมชมได้นะใครที่เข้าไปที่ YouTube ได้มันจะมีลิงก์ตรงหน้าปก YouTube อย่างนั้นตรงนี้ love my cup com อย่าลืมไปกดไลค์นะฮะโอเคแล้วให้กดมาที่กดสร้างปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้นะฮะมันจะมีให้เป็น2หรือจะเลือกดูนะฮะถ้าเลือกดูก็กดตรงนี้ได้มันจะมีแม่แบบเลือกแม่แบบให้นะฮะดูลองซิดู เดี๋ยวเราก็คอมกากนะฮะแบบกากด้วยมาละทีนี้แบบให้เป็นแบบ classroom อะไร outdoor ขับ kettle อะไรตรงนี้จะมีแม่แบบให้นะฮะจะเป็นให้เลือกเหมือนหมอนะฮะความร่วมมือทางธุรกิจโดยการโรงเรียนและการสถานศึกษาชมรมและองค์การแบบสามารถเลือกได้ค้นหาได้พิมพ์พิมพ์ตุนอ๋อโอเคพิมพ์มาครับโอเคลองค้นหาดู search ดูไอ้เหี้ยผิดโอเคมันจะให้เลือกดูนะเราก็สามารถเลือกดูมาเลือกดูได้แต่ถ้ามันยังไม่ถูกใจก็มาที่ตัวนี้ได้ฮะแม่แบบว่างเปล่ามันก็คือให้เราสร้างเองเลยนะฮะแล้วก็คลิกอย่างนี้ เหี้ย รอก่อน แล้วเอาผมลืมคลิกแล้วให้มันมีขอบนี้นะฮะ แล้วคลิกเรื่องนี้ อันนี้ก็เหมือนกับอันนี้นะฮะ ถ้าคุณเลือกอันนี้ก็ดูวิธีเหมือนกับอันนี้ได้นะฮะ ถ้าใครงงอ่ะโอเคคุณมาที่ตรงนี้นะฮะ คุณเลือกชื่อเว็บนะเว็บไปได้ www dot แซดนะก็ได้ แซด com นะ ดูถ้าไม่มีอะไรมันก็ผ่านนะฮะ จะเลือกอะไร อันนี้ไม่ต้องยุ่งกับมันนะไม่รู้เหมือนกันนะนี่ก็ใส่ฟอร์มนะฮะใส่ฟอร์ม R E S A G กดสร้างนี่เลยรอมัน เอาครับเขียน E N A L สร้างเว็บ เอาเหี้ย ไม่ผ่านว่ะ S G O R I ลองพูดก่อน กำลังสร้างเว็บกำลังสร้างไซต์ของคุณ อ๋อ มันชื่อไซต์นะ Google site นะ โอเค รู้จักชื่อแล้วนี่ Google site มาแล้วนะเว็บกับแซดเรา เหี้ย อ้าว ไอ้เหี้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ดีกว่า ผมก็นี้เนี่ย สร้างไม่ใหม่เดี๋ยวนะ สร้างไม่ใหม่นะ โอเคสร้างไม่ใหม่ G O U N ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอะไร เอาเมื่อกี้ก็ได้นะมันจะเป็นหน้าตานี้ โอ้มั่วเลยนะมันจะมีให้ดูเครื่องมือแก้ไขหน้าเว็บ หรือปุ่มคีย์ลัดมันก็คือตัว E ฮะ หน้าเว็บคุณจะพิมพ์อะไรก็ได้ฮะ พิมพ์ตรงพิมพ์เลือกพิมพ์ หยิบ ให้มันตรงพิมพ์ก็ได้พิมพ์นี้ พิมพ์ว่า เซิร์ฟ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 นะฮะ ถ้าคุณพอแค่นี้แล้วนะฮะคุณก็กดบันทึกได้ปึ๊บแล้วไม่พอใจ มันจะมีให้เปลี่ยนสีตรงสื่อนะเวลาคุณพิมพ์มาแก้ไขมาให้คุณเลือกตรงนี้ปึ๊บนี่จะให้สีแล้วคุณจะชอบนะผมชอบสีเขียวไปพิมพ์ตรงไหนล่ะ ตรงที่เป็นช่องนะพิมพ์เอา สีเขียว ไม่เป็นอันนี้ พิมพ์โอเคพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้ถ้าเป็นสีธรรมดาเป็นตัวหนังสือธรรมดา เอาเหี้ยชื่อหาย มันจะ ซ่อน เราไม่แนะนำนะมันกะ ก็บอก อันนี้ก็คือจุดนะมันถ้าคุณอยากให้ตัวสีใหญ่มากก็ตรงนี้ ตัวก็เริ่มขึ้นนะ บิ๊กไอคอยไปดึงนะคอยไป ถ้าพอดีก็16ก็พอแล้วก็ประมาณนี้นะ ถ้าคุณอยากใส่รูปคุณก็มาที่แทรกนะปึ๊บมันจะให้รูปภาพ คุณก็เลือก โพสไปโพสเลือกอะไรเลือกที่อะไรเนี่ย เลือกกราฟของกราฟนี่ครับปึ๊บ นี่เห็นไหมครับว่า พวก เว็บไซต์Google ที่มัน ออกแบบมาจาก ของตัวต้นฉบับมันจะมีตรงนี้ด้วยมันจะเป็นโลโก้ที่เขาทำไว้แล้วก็ก๊อปมา เลือกจะเปลี่ยนให้หรือมันเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะก็ตกลงเข้าไป น็อกการ์ดโอ้โห พิมพ์ได้ จับกึ่งกลางคำว่าจับเบียดตรงนี้ ให้ตรงไหนได้ย้ายมาย้ายนู่นปุ่มวับวับวับนะ พอใช้ก็ตรงนี้ ขนาด เนี่ยเลือกขนาด มันใหญ่ได้ไหน ขนาดเล็กสุด เลือกได้ ธรรมดาก็ ใหญ่ขึ้นอีก L L สุดแล้ว ก็ได้วันนี้ก็โอเคเนี่ยประมาณนี้พอแล้ว พิมพ์ที่อะไรไม่ได้ เราการ์ดมีการกับการโอเค อันนี้เว็บเราก็ เราสามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะคะ เราคือเขียวปุ๊บ เราคือชื่อเรา เหี้ยพิมพ์ไม่ได้วะ คือเว็บ ไอ้สัตว์ How to mix it in the ก็จะมีโหมดเสิร์ฟให้เสิร์ฟอะไร table ชิปชิปนี่ก็ให้ search อะไรก็ได้นะแบบ1.5สายบอกอะไรให้มัน search ไปได้ถ้าเป็นที่ search นะก็จะมีเข้าเขาจะเข้าไปบันทึกไว้ นะก็จะมีนี่ไงการ์ดเรามีครับทวารหนอนโอ้โหเวอร์ชันเลิศ เดี๋ยวดูภาพได้ เทพตุ๊ดทวารหนอน เวอร์ชันเลิศ โอเค ตุ๊ดในตำนานเก่งทางด้านลึกลับมีไส้กรอกที่ใหญ่ที่สุดเป็นตุ๊ดปกติโอ้เป็นดาวธาตุมืดเขียน ล็อกสัตว์ครับล็อกสัตว์ หลายคนแบบว่าเฮ้ยทำได้ไงมีการ์ดแบบนี้ด้วยทำที่อยากมาสอนนะวิธีการใช้วิธีการใช้เนี่ยเราจะมาสอนนะ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปความรู้นะฮะก็สามารถนำไปใช้ได้กับ การสร้างเว็บของเรานะฮะ แล้วแถมให้แล้วกันนะฮะแถมให้แถม ยูทูบก่อน เขาเรียก โอเคทำดิ ก็บอกสิ โอเคฮะเรามาดูที่ตรงหน้าปกมันจะมีรูปเป็นสองนี้นะครับเราคลิกไป เรียนคำว่าแก้ไขลิงก์แก้ไขหน้าปกนะเราให้ที่นี่แก้ไขลิงก์ โอเคมันจะมีให้เป็นแบบนี้นะฮะ หลายคนอาจทำเป็นแล้วหลายคนก็ทำไม่เป็นนะฮะว่ามันขึ้นอย่างนี้ได้ไงนะมีแฟนเพจมี Google Plus นะฮะ โอเคก็เริ่มแรกเราก็ต้อง อันนี้เป็นเว็บที่มันกำหนดมาให้อยู่แล้วนะครับจะมี อะไรก่อน Google Play Fiction อะไรนะถ้าเป็นเว็บที่เราสร้างเองแบบปกติมันก็จะให้ตรงนี้ลิงก์ที่กำหนดเองนะเนี่ยนี่อันนี้ลิงก์เครือข่ายสังคมเนี่ยอันนี้ลิงก์ที่เรากำหนดเองนะsite google.com นะฮะอันนี้ก็ site google.com site www minecraft.com นะฮะ ถ้าคุณอยากแก้ไปอย่างอื่นนะคุณก็ สมมติคุณ มีเว็บอื่นที่ไม่ใช่เว็บที่มันสร้างจากไซต์ Google นะคุณก็ลบ ลิงก์ที่มันเป็นของ Google site ออกนะแล้วเว็บอะไรที่คุณสร้างเว็บไว้แล้วคุณก็มาใส่ได้ ใส่เปลี่ยนชื่อก็เอาเว็บมันมาใส่แทนตรงนี้นะแล้วก็กดเสร็จสิ้นก็จะได้โอเคเสร็จสิ้น ถ้าไม่มีจริงมันก็จะขึ้นว่าเว็บไซต์ไม่มีเว็บไซต์ที่คุณเลือกอะไรเงี้ย นี่เว็บไซต์ที่สนับสนุนเรา โอเค ก็มีเว็บไซต์สวยๆงามๆไว้ใช้แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ขอจบรายการที่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยนะฮะ สับตะไคร้นะฮะถุย สับตะไคร้สับตะไคร้โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย see you again.